สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขเนาะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันเด้อครับผม เป็นบรรยากาศยาม 4-5 โมงแลงนะครับผม ถ่ายคลิปให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องได้ รับชมรับฟังทุกคนเนาะครับผม อันนี้เป็นคลิปบอเด้อครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาตามพ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีเนาะครับผม ก็เป็นแนวทางให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับผมงวดต่องวดเนาะครับเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ร่ำได้รวยนำกันครับผม พ่อบางพลีก็เป็นเลขพวก ไม่มาด้วยกันเนาะครับผมกับพ่อนนทบุรีเนาะครับ ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม งวดก่อนก็แม่นอยู่นะครับผม ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอขอบพระคุณ พ่อบางพลี พ่อนนทบุรีนะครับผมที่ให้แนวทางอูน้ำไส้ครับได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้อง ให้รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่ำรวยเงินทองนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอูน้ำไส้ครับ คลิปแนวทางตัวเลขของพ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีนะครับแต่ก่อนแม่น้ำเสียก็ลงอยู่เด้อครับผม ตอนนี้ก็เอามาให้อูน้ำไส้ลงเรียบร้อยเด้อครับผม ทยอยมาให้ช่องอูน้ำไส้ ให้แฟนครับทางช่องได้รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมก็ติดอูน้ำไส้ไว้ในเด้อครับ อูน้ำไส้อย่าพยายาม หาแนวทางให้ FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ก็ เลขมีเขามีหลุดได้เด้อครับผมเป็นแนวทางตัวเลขครับ ครับบรรยากาศครับผมหลังบ้านเนาะครับ นี่ครับบักฮุ่งน้อยครับผม เหลือหน่วยเดียวครับต้นเดียวครับผม บักม่วงก็อยู่ สวนครับผมตัด ขุดออกมาปลูกหลังบ้านเนาะครับผมอยู่นาเนาะครับผมมันเต็มมีแต่บักม่วงโพดครับ บรรยากาศครับผม ป่าข้าวโพดเหมือนเดิมครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งนำกันครับผม ชีวิตบรรยากาศ หลังบ้านเนาะครับ ครับต้นยางใหญ่ครับ ถ่ายวิวหลังบ้านเนาะครับพอเก่ามาเสียมักถ่ายลงเนาะครับ เอาอย่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง แนวทางตัวเลขทั้งงวดเก่ากับงวดใหม่ของพ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีเด้อครับผม เอาไปเบิ่งนำกันครับ เอาทางพ่อนนทบุรีก่อนนะครับผม พ่อนนทบุรีครับ เลขไม่มาด้วยกันนะครับผมเอางวดเก่าก่อนนะครับ3กับ7เอาอยู่ครับ ถ้า3มา7ไม่มาครับผม นี่แหละครับทั้งบนทั้งล่างเนาะครับผม บ่ได้มากันเนาะครับผมอันนี้2 3เด้อครับผมอันนี้7 9ครับบนล่างเนาะครับผม มาเบิ่งงวดใหม่เนาะครับผม เลขพ่อนนทบุรี1 กุมภาพันธ์ 2568ครับ เลขไม่มาด้วยกัน8008ครับ ถ้า8มา0ไม่มาครับบนล่างครับผม แยกด้วยครับผม เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยครับผม นี่ครับ เลขพ่อนนทบุรีครับผม เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับกันเป็น กันลืมเนาะครับผม8กับ0ถ้า8มา0ไม่มาเด้อครับผม เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับผมพอได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ ก็นี่ครับผม เอามาเบิ่งพ่อบางพลีกันเนาะครับผม ดับบนล่าง95 59เอาอยู่ครับผมบนล่างห้ามซื้อชอบก็จัดเนาะครับผมนี่เป็นงวดเก่าของพ่อบางพลีนะครับผม เป็นแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังเด้อครับ พ่อบางพลีเนาะครับผมซึ่งงวดเก่างวดใหม่ แนบใส่กันเลยครับ นี่ครับ นี่วันที่17งวดเก่าครับผม เรียว77923ครับ95 59ไม่มาครับผมเอาอยู่เด้อครับ มาเบิ่งทาง เลขดับพ่อบางพลีวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568ครับผม ดับบนล่าง45 54ครับผม นี่แหละครับ งวดวันที่1จะมีให้เห็นบ่ครับผมถ้าบ่มีก็คือพ่อบางพลีดับอยู่เอาอยู่เหมือนเดิมครับผม มารอลุ้นกันเด้อครับผมถ้าชอบก็จัดเลยเด้อครับผม45กับ54ครับ บ่ได้ห้ามกันนะครับผมมักตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะครับ ครับ ดับไว้อาจมันหลุดมาก็มีนะครับผมบ่แน่นอนเนาะครับผมแนวทางตัวเลขครับ นี่ครับแคปหน้าจอเอา เด้อครับผมเลขพ่อบางพลีครับผม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับ สัตว์แจ๋วนะครับอูน้ำใส่เขียนตัวใหญ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยเด้อครับผม นี่นะครับ ขอบพระคุณพ่อบางพลีนะครับผมที่ส่งแนวทางคลิปดีๆ มาให้อูน้ำใส่นะครับผม เป็น แนวทางเนาะครับ ขอบคุณพ่อนนทบุรีนะครับผมที่ให้ กรุณาเมตตาให้แนวทางอูน้ำไส้นะครับผมได้มาถ่ายทอดให้แฟนครับทางช่องอูน้ำไส้ได้รับชมรับฟังนำกันครับ FC ทุกคนก็รอลุ้นกันต่อไปเด้อครับผม สู้ๆกันต่อ งวดเลยเด้อครับ นี่ครับเลขมีเข้ามีหลุดได้ธรรมชาติเนาะครับผม โอ้บรรยากาศครับ ต้นบักฮุ่งน้อยครับ เหี่ยวหมดแล้วครับผม แม่น้ำเชียบ่ได้เอาเก็บมากินเนาะครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผักแป้นกันครับ นี่ครับ คั้นส้มผักครับผม ตัวนี้เริ่มเหี่ยวแล้วครับ หน้าหนาวก็แปลกคือกันเนาะครับผม เหี่ยวหมดครับผม บรรยากาศครับ ป่าข้าวโพดครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาหดต้นไม้ตลอดเด้อครับผม หดป่าข้าวโพดเนาะครับ ส่วนในสวนข้างบ้านอูนำไชยจัดการเองครับผม เอาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแนวทางรอบสุดท้ายกันนะครับ ก่อนจะจากพ่อแม่พี่น้อง FC ไปครับผม พ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีครับผม นี่ครับ พ่อนนทบุรีครับผม เอาอยู่เนาะ เลขไม่มาด้วยกันครับ 80 08 ถ้า 8 มา 0 ไม่มาครับ เป็นบนรางนะครับผม บ่แน่เนาะครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็นี่เพิ่นก็ดับอยู่ให้เบิ่งแล้วเด้อครับผม พ่อนนทบุรีครับผม อ้าว มาเบิ่งทางพ่อบางพลีกันเนาะครับ 4554 ครับ ดับบนล่าง ชอบก็จัดนะครับผม แต่ผู้ใดมักก็ซื้อเลยเด้อครับผม เป็นแนวทางเนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องครับผม สู้ๆ กันต่อไปครับผม นี่แหละครับ อูนำไชยก็มีแนวทางเพียงนำมานำเสนอเพียงส่ำนี้เนาะครับผม ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับผม อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ มันหมานนำกันนะครับผม วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ สำหรับคลิปนี้อูนำไชยก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ